สวัสดีครับผมเกียรติศักดิ์นะครับเป็นนักวิจัยจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับวันนี้ มานำเสนอเทคโนโลยีที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนำมาเสนอในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยี เปลี่ยนขยะเป็นกราฟีนนะครับกราฟีนก็คือโครงสร้างหนึ่งของคาร์บอนนะครับมีลักษณะเป็นเหมือนรังผึ้งเนาะเป็นหกเหลี่ยมนะครับซึ่ง ถ้าเราจินตนาการก็คือกราฟีนหลายๆชั้นมาซ้อนๆกันเนี่ยก็จะเป็นกราไฟต์หรือไส้ดินสอนั่นเองนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาไส้ดินสอมาลอกออกจนเหลือ 1 ชั้นอะตอมเนี่ยก็จะได้กราฟีน ซึ่งเทคโนโลยีที่เราทำเนี่ยครับคือเทคโนโลยีในการสังเคราะห์กราฟีนโดยใช้เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้มีหลักการใช้งานก็คือสังเคราะห์กราฟีนด้วยเทคนิค flat Joule heating นะครับก็คือเรานำ ขยะนะครับที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบเนี่ยมาเผาเพื่อให้ได้คาร์บอน แล้วก็ นำมาสังเคราะห์เป็นกราฟีน ซึ่งเครื่องนี้มีอัตราที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเป็นเครื่องสำหรับสังเคราะห์กราฟีนในระดับอุตสาหกรรม และรองรับการผลิตที่ 1 กิโลกรัมต่อวันเลยนะครับ
คุณสมบัติของกราฟีนส่วนใหญ่เป็นเขาไปทำอะไรฮะ
คุณสมบัติของกราฟีนนะครับกราฟีนเนี่ยมันมีคุณสมบัติทางด้านในเรื่องของการนำไฟฟ้าได้ดีมากๆนะครับมีความแข็งแรงถ้าเทียบในมวลที่เท่ากันเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่าเหล็ก 200 เท่าเลยนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ anti-bacteria ด้วยนะครับดังนั้นกราฟีนมันถูกนำไปเป็นวัสดุคอมโพสิตหรือเอาไปเติมวัสดุอื่นเพื่อปรับปรุงคุณสมบัตินะครับปัจจุบันเราจะเห็นหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์นะครับในท้องตลาดที่เริ่มมีการนำกราฟีนมาใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นสีทาอาคารนะครับ ในด้านแฟชั่นนะครับก็จะมี เสื้อกันหนาวที่ coat เคลือบด้วยกราฟีนด้านในนะครับเพื่อให้เป็นเสื้อกันหนาวที่อุ่นขึ้น แต่มี เป็นตัวเสื้อกันหนาวที่ ตัวเล็กๆ บางๆนะครับไม่ต้องเป็นเสื้อกันหนาวหนาๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วนอกจากนั้น การ coat กราฟีนในเสื้อเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ anti-bacteria ได้ด้วยนะครับในเรื่องของความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราได้ไปทดสอบเนี่ยเราพบว่ากราฟีนเนี่ยสามารถ anti-bacteria ได้ถึง 95% นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี งานทางด้านโครงสร้างครับ การเอากราฟีนไปเติมในคอนกรีตเนี่ยจะทำให้กราฟีน จะทำให้คอนกรีตมีความแข็งขึ้นถึง 30%เลยนะครับ ดังนั้น มันก็จะเป็นการช่วยลดการใช้คอนกรีตในอุตสาหกรรมคอนกรีตลงนะครับ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เพิ่ม productivity ของการผลิตในอุตสาหกรรมคอนกรีตได้ด้วยนะครับ
มีตัวอย่างกราฟีนให้ดูไหมครับ
อันนี้เป็นลักษณะของกราฟีนก็จะเป็นผงดำๆเหมือนผงคาร์บอนเลยนะครับ แต่โครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างแบบเหมือนที่ผมบอกก็คือเป็น hexagonal หรือเป็นหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้งนะครับ อันนี้เป็นลักษณะกราฟีนที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยระบบการสังเคราะห์นี้นะครับที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ ปัจจุบันก็มี บริษัทที่สนใจที่เป็นเอกชนนะครับสนใจที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เตรียมรอสำหรับสังเคราะห์กราฟีน ด้านในก็จะเป็นผงคาร์บอนก่อนนะครับ
อันนี้คือผงคาร์บอน
ใช่ครับผงคาร์บอนจะบรรจุอยู่ด้านในนะครับ อยู่ระหว่างกลางนะครับ ส่วนทองแดงก็จะทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าเทคนิคนี้เราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปให้เกิดความร้อนสูงนะครับพอเกิดความร้อนสูงเนี่ยพันธะต่างๆ มันถูกทำลายนะครับคาร์บอนออกซิเจนคาร์บอนไนโตรเจนแก๊สเหล่านั้นมันก็จะ ถูก release ออกมานะครับในระบบที่เป็น vacuum นะครับที่เป็นสุญญากาศนะครับคาร์บอนมันอยู่เดี่ยวๆไม่ได้เนี่ยมันก็ถึงฟอร์มตัวกลับไปเป็นโครงสร้างพื้นฐานของคาร์บอนก็คือกราฟีนนั่นเอง ก็เลยทำให้เราได้กราฟีนมานะครับด้วยเทคนิคที่เราเรียกว่า flat joule heating ครับผม เป้าหมายของงานวิจัยนี้นะครับก็คือ 1 คือเราต้องการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้นะครับให้กับหลาย ๆ อุตสาหกรรมที่มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการ waste จัดการขยะนะครับเขาสามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปบริหารจัดการขยะในอุตสาหกรรมของเขาได้ เขาสามารถไปเพิ่มมูลค่าขยะที่เกิดจากอุตสาหกรรมของเขานะครับจากที่เขาจะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการเผาทำลายหรือ กำจัดขยะเหล่านั้นนะครับเขาสามารถเปลี่ยนขยะเหล่านั้นที่ไม่ซึ่งแทบจะไม่มีมูลค่าเนี่ยมาเป็นกราฟีนที่ มีมูลค่าสูงได้เลยนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างก็คือ ชานอ้อยใบอ้อยอย่างเงี้ยกิโลละไม่ถึง 1 บาทครับพอเปลี่ยนมาเป็นกราฟีนเนี่ย เราไปขายกิโลละอย่างต่ำก็คือ 25,000 หรือ 30,000 บาท ดังนั้นเราจะพบว่าขยะมันมีมูลค่าเพิ่มมาถึงมากกว่า 300 เท่าเลยนะครับอันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่ 2 คือกราฟีนเนี่ยมันสามารถ นำไปใช้ในเป็นวัสดุเพื่อปรับปรุงคุณภาพหลาย ๆ ในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ซึ่งมันก็ ถ้าดูกระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยมันก็ไปตอบโจทย์ในเรื่องของ carbon neutrality การสร้างคาร์บอนเครดิตให้กับอุตสาหกรรมนั้นได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ไปค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่าย
ถ้าดูต้นทุนในการผลิตก่อนนะครับ ในการผลิตกราฟีน 1 กิโลกรัมต้นทุนจะอยู่ประมาณ 11,000 บาทครับ แต่กราฟีนที่เราไปขายเนี่ยอย่างน้อยก็ถ้าที่เราดูเนี่ยในท้องตลาดก็ราคาตั้งแต่ 25,000 จนถึง 50,000 บาท ดังนั้นแค่ดูต้นทุนในการผลิตกราฟีนเลยเนี่ยเราก็เห็นว่ามัน มีกำไรพอสมควร อันนี้เรายังไม่ได้รวมถึงคาร์บอนเครดิตที่เราจะได้จากการบริหารจัดการ waste จากการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ โอเค ทุกท่านท่านไหนที่สนใจเทคโนโลยี ทั้งการผลิตกราฟีน การสังเคราะห์กราฟีนนะครับหรือเทคโนโลยีการเคลือบฟิล์มบางคาร์บอนเสมือนเพชรนะครับเชิญชวนมาเยี่ยมชมได้ที่บูธของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับอยู่ที่บูธ CL2 นะครับในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาตินะครับเราอยู่จนถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2568 นะครับเชิญชวนทุกท่านที่สนใจครับ
ขอบคุณครับ